อยากผิวดูฉ่ำๆสุขภาพดีต้องทำยังไง มาฟังหมอเฟิร์นกันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอเฟิร์นนะคะ จาก Ferin Clinic อุดรธานีค่ะ หนึ่งในคำถามที่คนไข้หลาย ๆ คนถามนะคะ ว่าคุณหมอคะอยากผิวดี อยากผิวดูฉ่ำๆอะไรเงี้ยต้องทำยังไงคะเคล็ดไม่ลับเลยนะคะ ก็คือหนึ่งคือผิวอ่ะมันต้องมีความเรียบตึงก่อนพื้นผิวที่มันมีความเรียบ มันจะมีความแบบสะท้อนแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะส่วนผิวขรุขระมันจะไม่สะท้อนแสง ดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าใครมีริ้วรอยอย่างเงี้ยโบท็อกก็ช่วยได้ หรือถ้าใครผิวมีรูขุมขนกว้างหลุมสิวอย่างเงี้ยไปรักษาให้พื้นผิวมันเรียบ มันก็จะช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเลยที่สามารถทำเองได้นะคะ ก็คือการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะซึ่งวันนี้หลักๆ แล้วหมอเฟิร์นก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละค่ะการเติมความชุ่มชื้นให้ผิว คนไข้แต่ละคนที่เข้ามาในคลินิกนะคะ หมอเฟิร์นจะแนะนำทุกคนเลยค่ะมอยเจอไรเซอร์และครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าผิวของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะผิวมันหรือผิวแห้งก็ต้องทามอยเจอไรเซอร์นะคะอ่ะผิวแห้งอ่ะต้องทามอยเจอไรเซอร์นั่นแหละถูก แต่ผิวมันอ่ะบางคนก็คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องทามอยเจอไรเซอร์แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องทานะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าความชุ่มชื้นบนผิวมันไม่เพียงพอเนี่ยต่อมไขมันอ่ะมันก็จะผลิต sebum หรือไขมันส่วนเกินออกมาทำให้ดูผิวมันฉาบบนผิว oily skin อ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้แบบดู glow ดูชุ่มชื้น แต่มันให้ทำให้ดูหน้าเมือก ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะหมอเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวมัน แต่เมื่อย้อนไป 7 ปีที่แล้ว หมอเฟิร์นได้เรียนรู้ว่าต่อให้เราผิวมันเราต้องทามอยเจอไรเซอร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความมันส่วนเกินลดลงนะคะ แล้วก็ผิวดู glow สุขภาพดีมากขึ้น เพราะว่ามันอิ่มน้ำอะค่ะมอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร ถ้าทาแล้วชุ่มชื้นทาไปเถอะค่ะ ยากดีมีจนยังไงมอยเจอไรเซอร์และครีมกันแดดคือสิ่งจำเป็นนะคะอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามาคลินิกความงามอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อทำให้แบบผิวดูชุ่มชื้นอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเราก็มีหลายตัวยาที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ซึ่งส่วนมากนะคะก็จะเป็น hyaluronic acid นะคะ พวกนี้จะทำให้ผิวฟูชุ่มชื้นได้นะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่หน้าแห้งไม่ไหวแล้ว หรือว่าไม่มีเวลาที่จะเข้าคลินิกบ่อย ปีนี้ค่ะมันเป็นปีของงานผิวนะคะ ซึ่งมันจะมี item ที่เรียกว่าฟิลเลอร์ผิว ซึ่งอยู่ได้นานเหมือนฟิลเลอร์เลยค่ะ แล้วมันก็จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นเข้าผิว เพราะว่าตัวฟิลเลอร์มันอุ้มน้ำนะคะ ของ Ferin Clinic นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ใครหน้าแห้งนะคะ หรือต้องการความชุ่มชื้นที่มากขึ้นเนี่ยที่ Ferin Clinic นะคะเราก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ผิว ซึ่งทุกตัวเนี่ยมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำนะคะ ก็มีทั้งแบรนด์เกาหลีนะคะ แล้วก็แบรนด์จากของยุโรปนะคะ ซึ่งอยู่ได้นานตั้งแต่ 6-12 เดือนเลยตามรุ่นนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันนะคะ เช่นตัวกล่องสีฟ้าเนี่ยก็จะมีการผสมสารบำรุงลงไปนะคะ หรือตัวสีเขียวเนี่ยก็จะผสมคริสตัลลงไป แล้วก็จะเติมเต็มความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็ คุณสมบัติเขาคืออยู่ได้ค่อนข้างนาน และเทคโนโลยีของเขาก็คือเป็นฟิลเลอร์ที่มันมีความยกตัวประมาณหนึ่งพูดง่ายๆก็คือนอกจากผิวจะชุ่มชื้นแล้วมันช่วยให้ผิวฟูขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ก็ไม่ได้หน้าแห้งขนาดนั้น แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์หน้าก็ชุ่มชื้นขึ้นมาแล้ว สรุปก็คือนะคะ ทาไปเถอะค่ะมอยเจอไรเซอร์ถ้าเราต้องการอะไรที่มากกว่าการทาก็คือการฉีดมอยเจอไรเซอร์หรือสารเติมเต็มที่อุ้มน้ำลงผิวลงไปค่ะ